สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
กาลสุตตนรก คือขุมนรกใหญ่ลำดับที่สอง เป็นแดนแห่งการลงทัณฑ์สำหรับผู้ที่เคยเข่นฆ่า โดยเฉพาะผู้ที่เบียดเบียนพระภิกษุ สามเณร หรือเคยรับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตประหารชีวิตผู้อื่น เมื่อดวงจิตตกสู่ขุมนี้ นายนิรยาบาลจะไล่ตามด้วยความดุดัน ถืออาวุธสารพัด ทั้งขวาน จอบ มีด เลื่อย รวมถึงเชือกสีดำ ที่เปล่งพลังอาถรรพ์ สัตว์นรกที่พยายามหลบหนี มักวิ่งไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็จะสะดุดล้มเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ก็จะถูกจับตัวไว้ได้ และถูกลุม ถาก ตัด เฉือน จนสิ้นสภาพแห่งความเป็นตน ชื่อของนรกนี้ การะสุตตะ แปลว่า เชือกดำแห่งกรรม เป็นสัญลักษณ์ของพันธนาการแห่งผลกรรม ที่ไม่มีใครหลุดพ้นได้ ที่นี่ไม่มีที่หลบ ไม่มีที่ซ่อน ผู้ที่เคยหยิบอำนาจแห่งความตายไปใช้ตามอำเภอใจ ย่อมต้องชดใช้ในนามแห่งความเจ็บปวดที่ไม่มีวันหลบหนี เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม แมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลในคืนเล่าผี และในค่ำคืนนี้แขกผู้มีเกียรติที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับเธอชื่อว่า น้องจิรณัฐ ศรีนาคหรือเรียกสั้นๆชื่อเล่นว่าน้องจี๊ด นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเธอกันเลยนะครับสวัสดีครับน้องจี๊ด
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมฟังเรื่องอะไรครับ
จะเป็นเรื่องผีที่ค่ายรับน้องค่ะ
ผีที่ค่ายรับน้อง
ใช่
อ๋อ
คืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเราแบบเรียนมหาลัย
ครับ
ค่ะ ก็จะมีการแบบ อ่ารุ่นพี่ก็จะพาไปรับน้อง
อืม
ก็จะเป็นจังหวัดแถวอ่า อ่าจันทบุรีอะค่ะ
ครับ
เป็นจังหวัดจันทบุรี
ครับ
ก็จะเป็นค่ายแล้วก็กลางวันเนี่ยเราก็ทำกิจกรรมอะไรกันทั่วไปแบบเหมือนรับน้องเข้าด่านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วอ่าพอตอนเย็นเราก็แบบว่าก็คุยกัน ปกติอะค่ะ พอทานข้าวเสร็จก็นั่งคุยกันนู่นนี่นั่น แต่ว่าจีน่ะเหมือนแบบว่าเหมือนเล็บอะมันแบบมันมันฉีก ก็เลยเอากรรไกรตัดเล็บอะมาตัด แต่อันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะคะว่าเห็นมีบางคนเขาบอกว่าโบราณเขาถือว่าเขาไม่ให้ตัดเล็บตอนคืน
อืม
ก็ก็เราก็แต่เราไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ
ฮะ
อ่าเราก็เราก็นั่งคุยกับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณ ประมาณห้าทุ่มอะไรเงี้ยเราก็เข้านอนกันอ่าที่นอนเนี่ยค่ะมันจะเป็นเหมือนโรงนอนแบบอ่า เหมือนเหมือนศาลาค่ะคืออ่าตรงกลางเนี่ยเป็นทางเดิน
อือฮึ
แล้วก็มีสองฝั่งก็คือนอนผู้หญิงนอนฝั่งอ่าหันเท้าชนกันแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นทางเดินแล้วฝั่งเนี้ยก็จะเป็นประตู แล้วเข้าเข้าไปข้างในเนี่ยก็คือเป็นผนังแหละ ค่ะก็นอนเรียงกันแล้วก็จี๊ดจะนอนประมาณแบบกลางๆแถวกลางๆแต่ว่าฝั่งนี้ อ่ะแล้วก็อ่าหันหัวไปฝั่งนี้แล้วก็หันเท้าไปฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งเขาก็หันหัวไปฝั่งนู้นแล้วก็หันเท้าเข้ามา ฝั่งฝั่งนี้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะแล้วก็มีคนนอนแบบอ่า ไปถึงกำแพงเนี่ยประมาณแบบ เจ็ดแปด คนเราก็นอนอยู่ตรงกลางๆเนาะเสร็จก็นอนเราก็หลับหลับไปอยู่ดีๆก็แบบเหมือนสะดุ้งตื่นขึ้นมาคือคือจีน่านอนตะแคง
อืม
ตะแคงฝั่งนี้หันหันหน้าเข้าผนัง
อืม
อ่ะแล้วเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเราก็แบบเหมือนเห็น เป็นคน แต่เราไม่เห็นขาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอ่าตรงที่เรานอนเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนศาลาวัดเลยอะค่ะ
อืม
อ่ะที่มันแบบเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรไม่แน่ใจ <laughs> เดินเหมือนเดินเดินเดินมาใส่ชุดสีขาวเหมือนชุดยูโดอะค่ะ
อือฮึ
คือเหมือนอ่าใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีขาวแล้วก็ผมสั้น ก็เดิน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 ไปเสร็จปุ๊บ อ่าเราก็แบบว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรเสร็จเหมือนแบบ เดินหายเข้าไปเลยในกำแพงเราก็แบบเราก็ตกใจแบบ แบบกั้นใจอะค่ะรีบหันหลังแบบ กลับมาพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็แบบว่าคุมโปงเลย
อืม
แล้วก็คือแบบว่าก็แบบว่าก็ในใจก็คิดว่าอะไรวะ
อืม
คือแบบ ตกใจมากตอนนั้นคือแบบ
อืม
ใครเดินมาเดินตอนคืนซึ่งไม่รู้เวลาด้วยเพราะว่าเรานอนห้าทุ่มเนาะแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาคือมันสะดุ้งตื่นขึ้นมาเองอะค่ะแล้วก็แบบว่าเราก็แบบว่านอนแบบขนลุกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบพยายามข่มตาหลับจนเช้าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อือฮึ
แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเราก็พยายามเราก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง <laughs> แล้วเราก็พยายามสังเกตเพื่อนๆ
อืม
พี่ๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่มีใครที่แบบว่าใส่ชุดคือตื่นเช้าใช่ไหมคะเขาก็ต้องแบบใส่ชุดนอนกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็สังเกตคือไม่มีใครใส่ชุดแบบเหมือนชุดยูโดเหมือนชุดออกกำลังกายอ่ะชุดชุดยูโดเลยอะค่ะ เราก็แบบว่าไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง จนกลับมาที่มหาลัย อ่ะแต่เราถามเพื่อนอยู่ว่าเออมีใครแบบว่าใส่ชุดประมาณนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้บอกนะว่าเราเจออะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่เราอะกลับมาเล่าที่มหาลัยว่าเออฉันเจอแบบนี้แบบนี้ว่ะแกอะไรมันคืออะไรวะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คือแบบว่า
อือๆ อือฮึ
ก็ไปทำบุญอีกเหมือนกันเพราะว่าคิดว่าน่าจะโดนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะประประมาณนี้เลย
อื
ซึ่งแบบว่า
ม
หาคำตอบไม่ได้อีกเหมือนกันว่าทำไมเขาแบบต้องมาให้เราเห็นอะไรเงี้ย
คือตอนที่เธอรู้สึกสะดุ้งตื่นเนี่ย
ค่ะ
พอสะดุ้งตื่นเนี่ยเธอลืมตา
ใช่สะดุ้งตื่นปุ๊บ
แล้วเห็นภาพนั้นเลยหรือเปล่า
เราก็เห็นเขาเดินเดินเดินเข้ามาช้าๆใช่เห็นเลยค่ะ
คือสะดุ้งตื่นปุ๊บเนี่ยลืมตามาก็เห็นภาพนั้นเลย หรือว่ายังไม่เห็น
เห็นเลยค่ะ สะดุ้งตื่นมาปุ๊บแล้วเห็นคนเดินเข้ามา เดินเดินเข้ามาเดินช้าๆเดินเดินเดินเข้ามา
อืม
แล้วก็แบบ อยู่ดีก็คือหายไปเลยอ่ะคือ
อืมพอพอหายปุ๊บเนี่ยอะไรวะเลยใช่ไหม
คือแบบว่าก็ตกใจก็แบบ
อืม
พลิกตัวทันทีเลยค่ะ
อืม คือตอนนั้นนะรู้สึก นิดช็อกนิดๆอ่ะช็อกนิดๆอ่ะอะไรวะมันหายไปได้ไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือขนลุกขนลุก ใช่ ใช่ใช่ แล้วเราก็แบบว่าคือพูดตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่เลย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
แสดงว่า แสดงว่าเขากระแสจิตเขาแรงนะกระแสจิตเขาแรงมาก
ค่ะ
อืมอาจจะ อาจจะเป็นมีใครที่ไปไปฝึก
ไปเสียตรงนั้นหรือเปล่า
ในค่ายหรืออาจจะมีการเสียเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนี่มันเท่าที่เธอเล่ามาเนี่ยเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอง
ใช่ค่ะ
อ่าที่จากครั้งก่อน
ค่ะ
มันมันบอกให้รู้ว่าเธอมีมีมี มีสื่ออะหมายถึงเราเรียกกันจากชาวบ้านก็มีสื่อ
ค่ะ
สามารถ
อืม
รับรู้ เรื่องพวกนี้ได้เร็ว
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ย
อาจจะเป็นคลื่นที่ชนกันพอดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ ชนกันพอดีหรือเปล่าปกตินี่ เอ่อในชีวิต ทุก ที่เป็นมาเนี่ยเป็นคนชอบ เอ่อยังไงกับเกี่ยวกับเรื่องทางศาสนาบ้าง เช่น
เข้าวัด
ไปรักษาศีลสวดมนต์
มีมีวิปัสสนาค่ะ
มีไปนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มีอยู่ค่ะ
เหรอแล้วไปที่ไหนไปทำที่ไหน
อ่าแล้วแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยคือ เราจะแบบว่าเหมือนเป็นคนอารมณ์ร้อนมากเราก็เลยแบบว่าฝึก
อืม อ๋อ
นั่งสมาธิ
อ๋อ
เพื่อแบบว่าดับอารมณ์โกรธของเราเองเนี่ยค่ะ
อันนี้ใครแนะนำ
อืมไม่ได้มีใครแนะนำแต่ว่าเวลาเราไปเรียนเราก็เรียนศาสนา อ่าวิวิชาศาสนาค่ะแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็จริงๆอ่ะที่โรงเรียนอ่ะช่วงประมาณแบบมมมสามอะไรเงี้ยเราอ่ะเป็นรองประธานนำสวด นำสวดมนต์ของโรงเรียน
เหรอ
ด้วยทุกวันศุกร์
ยังจำได้ป่ะ
อ่าอะไรนะ องค์ใดพระสัมพุทธอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่เราก็แบบว่านำสวดออกไมค์อะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะคะ
อ๋อบทนี้ใช่ไหมอ่าบทนี้ อืม อืมคือคือ โดยพื้นๆแล้วนี่เป็นรู้รู้สึกมีความศรัทธาเกี่ยวกับ อ่าการปฏิบัติอะไร หรือเปล่าหรือยังไง
จริงๆก็มีความศรัทธาคือเราก็เชื่อว่าการนั่งสมาธิอะค่ะช่วยนอกจากจะช่วยแบบว่าให้เราแบบ เหมือน เขาบอกว่านั่งสมาธิอ่ะสวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากินเราก็เลยแบบว่า
อืม
เออนั่งสมาธิเผื่อแบบว่าเรามีปัญหาในเรื่องต่างๆในเรื่องแบบว่าปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่านั่งวิปัสสนามันอาจจะช่วยได้อะไรเงี้ยเป็นยากิน
ศึกษาเองเหรอครับศึกษาเองเหรอครับ
จริงๆก็ ไปหลาย ๆ ที่อะค่ะที่แบบว่าอ่าครั้งแรกที่ไปวิปัสสนาเนี่ยจะเป็นที่อ่าพุทธมณฑล สายอ่าสายห้าค่ะตอนนั้นน่ะเขาจะมีเขาจะมีเหมือนเหมือนมีพระ เหมือนมีพระอะค่ะที่แบบ
พุทธมณฑลสายห้า สายห้าเหรอ
นานนานแล้วค่ะสายสายสี่สายสี่ค่ะ
เหรอ สายสายสี่เหรอ
ใช่ใช่สายสี่
สำนักอะไร
เป็นเป็นเป็นสำนักพุทธมณฑลเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นมีใบประกาศด้วยแต่ว่านานมากแล้วแต่ตอนนี้เขาไม่ได้จัดแล้วซึ่งพอไปตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบมันติดใจมันสงบ
อ๋อ อืม
ตอนนั้นเรามีปัญหาชีวิตเยอะด้วย
ก็คือเราเจตนาที่เราไปปฏิบัติธรรมก็คือเพื่อเพื่อที่จะดับไอ้ความรู้สึกที่ไม่ดีของเรา
ใช่ คือถ้าไม่มีปัญหาชีวิตเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าวัดไปวิปัสสนาเริ่มต้นตรงนั้นก็ได้
อืม อ๋อมันเริ่มเริ่มจากตรงจุดนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อืมนี่นี่เป็นเป็นเป็นวิธีเป็นการเริ่มต้นที่ถูก อืมถูกเพราะว่าบางคือที่ไม่ถูกเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะที่แบบอยากจะไปเห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้คือมาจากเกิดที่จากปัญหาทุกทุกคนนี่มันมีปัญหาด้วยกันทุกคนนะ
ค่ะ
ไม่มีใครไม่มีปัญหาหรอกเพียงว่าจะแก้ปัญหายังไงแต่ของคุณนี่เลือกวิธีแก้ปัญหาในทางที่ที่ถูกนะเนี่ย
ค่ะ
ไม่ทราบว่าใครแนะนำหรือเปล่า
เราฟัง
หรือว่ามันรู้สึกขึ้นมาเอง
เรารู้สึกแล้วเราก็ฟังแบบว่า มันจะมี แบบ น่าจะมีคนพูดขึ้นมาค่ะว่าเออลองไปวิปัสสนาดูอะไรเงี้ยแบบเผื่อช่วยได้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวขอถามนิดนึงนะก็อยากอยากรู้ความเข้าใจคำว่าวิปัสสนาแปลว่าอะไร
ค่ะ ไปนั่งอ่าเจริญสติ
อืม
กรรมฐานแบบ
อืม
สงบสงบอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ถือว่า
แล้วก็แล้วก็ถือศีลแปดถือศีลแปดด้วย
ตอบได้ดีนะตอบได้ดี อืมเป็นรักษาศีลด้วยนะครับ
ค่ะใช่ใช่จะเป็นศีลแปด
อ่าเป็นเพราะตรงนี้นะ
ค่ะ
มีแล้วคุณมีคนมีความลักษณะคุณเป็นคนมีความริเริ่ม
ค่ะ
ริเริ่มที่จะ ทำ โดยที่ไม่ได้ไปปรึกษาใครด้วยแต่ว่ามีมันมีพื้น
ไม่ไม่ได้ปรึกษา
คือได้เรียนศาสนามาแล้วก็คิดว่าเออตรงนี้น่าจะช่วยได้ก็ก็เลยไป
ค่ะ
เป็นเหตุให้นำพาไปไอ้ตรงนี้คุณมีความละเอียดอ่อนอยู่
ค่ะ
ความละเอียดอ่อนบวกกับการที่คุณได้ไป ไปปฏิบัติด้วยตรงนี้มันก็เลยทำให้สร้างความละเอียดอ่อนขึ้นในจิตใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพจิตที่ละเอียดอ่อนเนี่ยก็ย่อมรับอะไรที่ละเอียดได้
อืม
อ่า
ค่ะ
เหมือนแว่นตา ใช่ไหม ถ้าฝุ่นมันอันนี้ตรงนี้มีฝุ่น แต่เราไม่เห็น น้อยที่สุดเลยเนี่ยถ้ามันมาติดอยู่แว่นตาเนี่ยเราก็จะเห็นได้เพราะว่าเนื่องจากว่า มันมีความละเอียดใช่ไหมล่ะอ่ากระจกมันละเอียดก็เลยเห็นสิ่งที่ละเอียดประมาณนี้
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มีความเป็นไปได้สูงมากเลยเก้าสิบ เก้า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่การที่คุณ รับรู้ อ่าสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ได้
อืม
แต่ว่า ผมเท่าที่ฟังมามีคนไม่น้อยนะครับที่เจอแบบคุณเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่า มีจำนวนน้อยไม่น้อยเลยล่ะครับ
ค่ะ
มีมีเขาเรียกว่ามีเซนส์นะเนาะ
ค่ะ
มีเซนส์ อ่าเพราะฉะนั้นไอ้การที่คุณมีความรู้สึกรับรู้ตรงเนี้ยสองเรื่องเนี่ย ผมเชื่อว่ากรณีเนี้ยกรณีที่คุณเห็น คนใส่ชุดยูโดเนี่ย
ค่ะ
อ่ามาเนี่ย เห็นรู้สึกก่อน รู้สึก ขึ้นมา ตรงนั้นเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเจตนาเขาเจตนาหรือเปล่าใช่
ถึงได้สะดุ้ งสะดุ้งใช่ไหม อืม
เขามีเจตนาถามหน่อยว่าตอนที่สะดุ้งเนี่ยตอนที่คุณรู้สึกสะดุ้งขึ้นมาเนี่ย ขนลุกเลยหรือเปล่า
ยังยังสะดุ้งก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็แบบว่า แค่แบบว่าสงสัยว่าตื่นขึ้นมาทำไมแล้วก็เห็นคน เป็นคนเพราะเขาเหมือนคน
อ่าพอ พอพอพอสะดุ้งตื่นมาลืมตาก็เห็นเลยเห็นเดินเลยใช่ไหมคือภาพอันนั้น
ใช่ ค่ะใช่ เดินแบบ
ภาพคนเดินเนี่ยอยู่อยู่ในระบบการรับรู้เราเลยใช่ไหม
ช้าๆนี่ยังติดตาอยู่เลย ใช่ค่ะ
อันนี้น่าจะเกิดจาก
อันนี้จำได้แม่นมาก
อันนี้น่าจะเกิดจากตัวคุณเอง อ่าไอตัวที่คุณมีความละเอียดเนี่ยพอมีมีสิ่งอะไรที่
ค่ะ
แปลกจากปกติมามันมันเข้าได้มันก็เลยไปกระทบ
อืม ค่ะ
ไปกระทบแล้วอาจจะบวกกับเขาว่าเจตนาจะจะจะให้คุณรู้ด้วย
อ๋อ
เพราะว่าไอ้การที่คุณหลับอยู่ดีๆเนี่ย
แต่เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงประมาณตีสามหรือเปล่าเพราะว่าปกติทุกวันเนี้ยตีสามเนี่ยก็ชอบตื่นขึ้นมา
ตื่นเพราะอะไรล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ปกติอะตื่นเพราะอะไร ปกตินี่คือคือ
อยู่ดีมันก็ตื่นขึ้นมา
ปกติตื่น
ค่ะแล้วก็แบบ อืม
เป็นปกติเหรอ
มันจะมีบางวันที่แบบว่าตื่นแล้วก็บางวันที่แบบหลับสนิทยาวเลย
ส่วนใหญ่แล้ว ตื่นมากกว่าหลับหรือยังไง
อ่าถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะจะตื่นมากกว่าแต่ว่าถ้าช่วงเนี้ยจะแบบว่าจะมีตื่นแต่ว่าจะอ่าถ้าจะนับเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
แต่
ของของ
เวลาตื่นขึ้นมาเองเอาเอาแบบประเภทที่ตื่นขึ้นมาเองแล้วไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแค่รู้สึกตื่นขึ้นมา
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้มีอะไรค่ะ
ก็คือ
ใช่
เป็นเคยเป็นปกติหรือเปล่าอันนี้
เป็นปกปกติ
เป็นปกติเลยใช่ไหมแต่ครั้งนี้มัน
ใช่ใช่แต่เคยเคยถามพระ
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ว่า อ่าที่ที่ไปไปเข้าวัดอะไรเงี้ยเราก็ถามพระว่าทำไมหนูชอบแบบว่าตื่นมาตีสามอะไรเงี้ยพระท่านก็บอกว่าอ๋อเขาอยากให้ตื่นมาสวดมนต์ทำวัดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แบบว่าเขาจะทำวัดกันตีตี
อืม ไม่แล้วมันอยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่คุณตื่นนะคุณอยู่ตรงไหนอยู่ที่บ้าน
อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านแล้วปกติคุณเคยลุกขึ้นมาสวดมนต์ตอนกลางคืนหรือเปล่า
ใช่ ไม่ ไม่ค่ะง่วงนอนเราตื่นเราจริงๆเราตื่นขึ้นมาตีสามเราก็แบบอยากจะหลับต่ออะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็จะสวด
อืม
อ่าปกติจะสวดชิน
มีอะไรกังวลหรือเปล่าก่อนนอน
ไม่มีนะคะเราจะสวดชินบัญชรพอเราตื่นขึ้นมาตีสามเนี้ยเราก็จะสวดชินบัญชรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในใจ
อืม อืมอืม
แล้วเราก็จะหลับ
อื
ประมาณนั้น
มอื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 ม
ค่ะ จะสวดวนวนวนไปอย่างเงี้ย
คือระบบการทำงานของของจิตมันจะเหมือนมันจะเหมือนผิวน้ำอ่ะ
ค่ะ
คือถ้ามันไม่มีลมไม่มีอะไรมามันก็จะอยู่นิ่งๆเลยใช่ไหมล่ะถ้ามีอะไรที่มันตกลงมาปุ๊บนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีการกระเพื่อมเล็กๆเพราะนั้นสภาพจิตของเรามันก็เหมือนน้ำเลยมันเหมือนผิวน้ำอ่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้ ถ้ามันเกิดจากธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเธอ ไม่ปกติเช่นก่อนนอนทานอาหารมากอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้ในการที่ ธาตุทั้งสี่มันไม่ balance ก็เลยเกิดการกระทบขึ้นทางจิต
อืม ค่ะ
ทำให้ตื่นได้
อ๋อค่ะ
นี่คือหนึ่งประเด็นที่หนึ่ง สองประเด็นที่สองคือ มีเทวดา
อืม
มาปลุก
ค่ะ
แต่อันนี้ เธอตื่นขึ้นมาเฉยๆ อย่างกรณีเธออันนี้ไม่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 ชัวร์แต่อันที่เธอเจอว่ารู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นภาพของคนที่กำลังเดินอยู่นะอยู่ในรัศมีของการรับรู้เนี่ยอันเนี้ย
อืม
คือเขาตั้งใจมาให้เธอเห็นด้วยแล้วบวกกับเธอมีพื้นตัวนี้ที่รับรู้ได้เร็วตรงนี้
ค่ะ
ด้วยสองสองส่วนสองฝั่ง
อืม
รวมกันอย่างเงี้ยเขาเขาเขามีเจตนาอาจจะ
ค่ะ
เขาต้องการให้เธออุทิศบุญกุศลไปให้เขาหรือเปล่าก็ได้อาจเป็นไปได้เพราะเธอ
อาจจะเป็นไปได้
น่าลักษณะเธอเป็นคนอาจจะในมุมมองที่เขาเห็นนะอาจจะเป็นคนใฝ่ใฝ่ในเรื่องของการทำบุญ
ค่ะ อืม ค่ะ
สนใจมีศรัทธาเอาง่ายๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะเขามองว่า ถ้าให้เธอเห็นแล้วเธอ คิดที่จะไปทำบุญให้เขาเขาอาจจะได้หลุดพ้น
อืม
จากอะไรตรงนั้นเราก็ไม่รู้ไอ้ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปได้สูงอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ
อันนี้คือเราจบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เราคุยกันเนาะเอาละครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องเล่าเรื่องที่สอง
ค่ะ
นะครับกับเรื่องอะไรนะ เรื่องนี้
เรื่อง
เนี่ย
ผีที่ค่ายรับน้อง
ผีที่ค่ายรับน้องนะครับ
ค่ะ
ก็ เป็น เป็นเรื่องที่ทำให้เรา คิดอยู่เสมอว่าถ้าเราไปนอนแปลกที่แปลกถิ่นเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเพื่อความปลอดภัยให้ดีที่สุดเลยเนี่ย คือการแผ่เมตตา แผ่เมตตานี่ดีที่สุดนะ
อืม ค่ะ
ก็คือ นึกในใจไม่ต้องเป็นภาษาบาลีก็ได้ขอให้ ทุกชีวิตที่อยู่ณที่นี้ไม่ว่าจะมองเห็นด้วยตาเปล่าหรือไม่เห็นด้วยตาเปล่านะ จงรับรู้ ในสิ่งที่ครับในเจตนาที่ข้าพเจ้าจะอุทิศไปเนี่ย ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาไอ้ที่ที่ดีๆที่เราได้ทำมาขอว่าอุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับท่านทั้งหลาย
ค่ะ
ท่านก็ต้องเคยเป็นญาติเป็นอะไรกันมามีความผูกพันไม่ฐานะใดก็ฐานะหนึ่งขอให้ท่านมีความสุข
ค่ะ
ทำอย่างนี้
อืม
คิดอย่างนี้ รับรองได้ จะได้รับอานิสงส์ถึงสิบเอ็ดอย่าง
อืม
ตื่นก็เป็นสุขหลับก็เป็นสุขหลับแล้วก็ไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของเหล่ามนุษย์เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์เทวดาย่อมคุ้มครองไฟและยาพิษก็ไม่สามารถกำกลายได้จิตย่อมตั้งเป็นสมาธิได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยประมาณนี้นะครับก็ฝาก น้องไว้ด้วยเผื่อจะต้องไปนอนที่อื่นนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับก็ได้ประโยชน์จาก การสนทนาเราทั้งทั้งแลกเปลี่ยนความความเห็นกันทั้งทั้งทั้งสองคนนะครับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นสำหรับค่ำคืนนี้ ผม แมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลและน้องจิรณัฐนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสคราวต่อไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อนรกสวรรค์ แล้วเรายังควรทำดีอยู่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า แม้คนตาบอดจะมองไม่เห็นดวงดาวที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า แต่ดวงดาวก็ไม่ได้หายไป เพราะความไม่รู้ของใคร ฉันใดก็ฉันนั้น โรคแห่งความตายก็มีอยู่จริง ไม่ว่าจะมีใครเชื่อหรือไม่ ไม่ว่ามนุษย์จะดีหรือชั่ว เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ฝังลงในดิน ต่อให้ผู้ปลูกไม่รู้ว่ามันคือเมล็ดอะไร แต่เมื่อถึงเวลา มันก็จะงอกงามตามสายพันธุ์ของมันเอง กรรมก็เช่นกัน ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว มันจะเติบโตตามแรงของเหตุและผล ไม่มีใครหลีกหนีมันได้ ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว แม้ไม่เห็นผลในทันที แต่ก็ไม่มีวันสูญเปล่า เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น